สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเล่า รายการที่จะพาคุณไปรู้ลึก รู้จริง ในเรื่องที่คุณอาจมองข้าม หรือไม่เคยรู้มาก่อน พวกเราจะเป็นเพื่อนร่วมทาง พาคุณกลับไปสำรวจ สิ่งที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ความจริงแล้วซ่อนประวัติศาสตร์เอาไว้มากมาย วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องเงิน แต่เราจะพาคุณเดินทางไปดูวิวัฒนาการของเงิน จากยุคมนุษย์ใช้เปลือกหอยในการแลกเปลี่ยนสินค้า จนมาถึงยุคที่เงินเป็นเพียงตัวเลขในหน้าจอมือถือของเรา และแน่นอนเราจะไปไกลถึงเรื่องบิตคอยน์และเงินดิจิทัล ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าระบบเศรษฐกิจโลกอยู่ในตอนนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อนในยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน การค้าขายเกิดขึ้นด้วยระบบที่เรียกว่า barter system หรือการแลกเปลี่ยนสินค้าต่อสินค้า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เราเป็นชาวประมง เรามีปลามากมาย แต่เราไม่มีข้าว คุณเป็นชาวนา คุณมีข้าวมากมาย แต่คุณไม่มีปลา เนี่ยเราก็มาคุยกันว่า เราอะมีปลาสิบตัวจะแลกข้าวกับคุณได้กี่กระสอบ แล้วเราก็มาแลกกัน แล้วมันฟังเหมือนจะเป็นวิธีที่ยุติธรรมใช่ไหม แต่ไม่เลย ปัญหาของเรื่องนี้คือความไม่ลงตัว เพราะว่าถ้าสมมติแบบวันหนึ่งอะเราอยากได้ข้าว แต่คุณไม่อยากได้ปลา แล้วเราจะเอาอะไรไปแลกอะหรือถ้าเรามีวัวหนึ่งตัว คุณมีผลไม้สิบลูก เราต้องหั่นวัวเป็นสิบส่วน แล้วไปแลกผลไม้สิบลูกกับคุณ มันก็ไม่คุ้มอยู่ดี นี่แหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เริ่มมองหาสิ่งกลางในการแลกเปลี่ยน สิ่งที่ทุกคนยอมรับว่ามีค่า เพื่อใช้แทนสินค้าจริงๆ ต่อมากำเนิดเงินโบราณ จากเปลือกหอยสู่โลหะที่มีค่า ในยุคแรกๆ สิ่งของหลายอย่างเคยถูกใช้เป็นเงิน ฟังแล้วคุณอาจจะแปลกใจใช่ไหมล่ะ ในจีน แอฟริกา เปลือกหอยที่เรียกว่าหอยคาวลี่ ถูกใช้เป็นเงินมานานมากกว่า สามพัน ปี เพราะมันดูหายาก สวยงาม และปลอมแปลงยาก บางเผ่าในหมู่เกาะแปซิฟิก ใช้หินไลม์สโตนเป็นเงิน หินก้อนใหญ่บางก้อนนะ หนักกว่าคนอย่างเราซะอีก แต่พวกเขาเชื่อว่าหินที่มีเรื่องราวหรือประวัติการครอบครองที่น่าสนใจนั้น มันจะมีมูลค่าสูง และเมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์ก็เริ่มใช้โลหะ เช่น ทองแดง เงิน ทองคำ เพราะมันแข็งแรง เก็บไว้ได้นาน และแบ่งเป็นหน่วยเล็กๆได้ง่ายกว่า แต่แม้จะดูดีกว่าเปลือกหอย มันก็ยังเป็นปัญหาเพราะว่าโลหะมันหนักเกินไป เนี่ย คุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณต้องซื้อบ้านสักหลัง แล้วคุณต้องแบกทองคำก้อนใหญ่ๆหนักๆไปจ่าย มันก็ดูไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมล่ะ
นี่แหละค่ะจึงเป็นสาเหตุในการกำเนิดเงินกระดาษขึ้นค่ะ การกำเนิดเงินกระดาษเมื่อทองคำหนักเกินไป และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ในช่วงทศวรรษที่ เจ็ด ราชวงศ์ถังของจีน คิดค้นสิ่งที่เรียกว่าเงินกระดาษขึ้นมา แนวคิดนี้เรียบง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
แทนที่คุณจะนำทองคำไปซื้อของ คุณก็ไปฝากไว้กับพ่อค้าหรือรัฐบาล แล้วพวกเขาก็จะออกใบรับฝากให้ค่ะ ใบนี้มีมูลค่าตามน้ำหนักของทองที่ฝากไว้ และสามารถใช้ซื้อของหรือแลกทองคำคืนได้ ระบบนี้แพร่กระจายไปยังยุโรป จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ สิบเก้า หลายประเทศเริ่มใช้ระบบมาตรฐานทองคำที่หมายถึงเงินกระดาษทุกใบจะมีทองคำหนุนหลังให้เสมอ แต่ความเชื่อมั่นก็เปลี่ยนไปอีกครั้งค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันของสหรัฐ ประกาศยกเลิกการใช้ทองคำค้ำประกันเงิน ทำให้เกิดเงินเฟียตขึ้นค่ะ ที่มูลค่าถูกกำหนดโดยรัฐบาล และความเชื่อมั่นของผู้คน ไม่ใช่ทองคำอีกต่อไป แต่เรื่องราวของเงินยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ การปฏิวัติเงินดิจิทัล บิตคอยน์และอนาคตของเงิน ในปี สองพันเก้า บุคคลนิรนามใช้นามแฝงว่า ซาโตชิ นาคาโมโตะ ได้สร้างบิตคอยน์ขึ้นมา สกุลเงินดิจิทัลแรกของโลก ที่ไม่มีรัฐบาลหรือธนาคารควบคุม บิตคอยน์มีจุดเด่น สาม อย่าง ไร้ศูนย์กลาง ไม่มีใครสั่งพิมพ์บิตคอยน์เพิ่มได้ จำกัดจำนวน มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญในโลก โปร่งใส ทุกธุรกรรมถูกบันทึกในบล็อกเชนที่แก้ไขไม่ได้
ประเภทของสินค้าในการแลกเปลี่ยน สินค้าที่ถูกใช้แลกเปลี่ยนมักเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าในสังคมยุคนั้น ได้แก่ หนึ่ง อาหารและผลผลิตทางการเกษตร ข้าว ธัญพืช ผลไม้ เนื้อสัตว์ สอง เครื่องมือและอาวุธ ขวาน มีด หอก ธนู สาม เครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับ ผ้า ขนสัตว์ หินสี สี่ สัตว์เลี้ยง วัว ควาย ม้า แพะ ห้า สิ่งของมีค่าในท้องถิ่น เกลือ น้ำผึ้ง หินล้ำค่า ข้อดีของระบบแลกเปลี่ยนสินค้า ไม่ต้องพึ่งพาเงินตรา ใช้สิ่งที่มีอยู่จริงในการแลกเปลี่ยน ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การแลกเปลี่ยนช่วยให้ผู้ที่ไม่มีเงิน สามารถเข้าถึงสินค้าหรือบริการที่ต้องการ ได้โดยใช้สิ่งที่ตนเองมี การพึ่งพาตนเอง คนต้องผลิตสินค้าหรือบริการบางอย่างที่มีมูลค่า เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนได้ ข้อจำกัดของระบบแลกเปลี่ยนสินค้า ไม่มีมาตรฐานกลางในการกำหนดมูลค่า เช่น ข้าวหนึ่งกระสอบ จะเทียบกับเครื่องมือเหล็กได้อย่างไร ไม่สะดวกในการขนส่งสินค้าบางอย่าง เช่น วัวหรือข้าวจำนวนมาก ขนส่งยาก ไม่สามารถเก็บรักษามูลค่าได้ในระยะยาว เช่น อาหารหรือผลผลิตอาจเน่าเสียก่อนใช้แลกเปลี่ยน เงินเปลือกหอย ทำไมเปลือกหอยจึงถูกใช้เป็นเงิน มีความหายากในบางพื้นที่ ทำให้มีมูลค่า ทนทาน ไม่เน่าเปื่อยเหมือนอาหาร มีรูปทรงที่สวยงาม และสามารถเจาะรูร้อยเป็นเครื่องประดับได้ สามารถใช้แลกเปลี่ยนในชุมชนที่ไม่มีโลหะ เงินหอยเบี้ยในไทย ในสมัยอยุธยา หอยเบี้ยถูกใช้เป็นเงินตราในการซื้อขายสินค้าขนาดเล็ก เช่น อาหารและเครื่องใช้ มูลค่าของหอยเบี้ยมีการกำหนดตามจำนวน เช่น หนึ่งตำลึงไทยเท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เบี้ย ต่อมาเมื่อมีเงินพดด้วงและเงินเหรียญ หอยเบี้ยจึงค่อยๆหมดความนิยม ทำไมโลหะจึงถูกใช้เป็นเงิน มีความทนทาน ไม่เน่าเปื่อยเหมือนอาหารหรือเปลือกหอย สามารถตีขึ้นรูปเป็นเหรียญที่มีมาตรฐานได้ โลหะมีค่าบางชนิด เช่น ทองคำและเงิน มีมูลค่าทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสูง วิวัฒนาการของเงินโลหะ ประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช ชาวลีเดียในเอเชียไมเนอร์ ปัจจุบันคือประเทศตุรกี เป็นชนชาติแรกที่ผลิตเหรียญโลหะใช้เป็นเงิน เงินโลหะในประเทศไทย เงินพดด้วง ใช้ในสมัยสุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ ทำจากเงินแท้และมีตราสัญลักษณ์กษัตริย์ เงินพดด้วงหนึ่งบาทมีน้ำหนักประมาณ สิบห้า กรัม เหรียญกษาปณ์ เริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่สี่ แทนเงินพดด้วง มีการผลิตเหรียญกษาปณ์จากทองแดง นิกเกิล และเงิน
ตัวอย่างของ fiat money ดอลลาร์สหรัฐ บาทไทย ยูโร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดเริ่มต้นของเงิน fiat และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการเงินโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ระบบการเงินโลกอยู่ภายใต้มาตรฐานทองคำ ซึ่งหมายความว่า เงินกระดาษที่พิมพ์ออกมาต้องมีทองคำค้ำประกัน ทำให้เงินมีมูลค่าที่แน่นอน และรัฐบาลไม่สามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้ตามใจชอบ วันนี้เงินดิจิทัลได้กลายเป็นทางเลือกใหม่ และบางประเทศก็เริ่มพัฒนา ซี บี ดี ซี เพื่อรักษาเสถียรภาพของเงินในอนาคต และสรุปว่าเงินกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน จากเปลือกหอยสู่เหรียญโลหะ จากเงินกระดาษสู่เงินดิจิทัล แล้วอนาคตเราอาจจะเข้าใกล้ยุคที่เงินสดอาจจะหายไปจากโลกแล้วหรือเปล่า ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามรายการโรงเล่า และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ